ต่อจากนี้ไปพระท่านได้ให้โอวาทพิเศษเนื่องในวันแม่ที่ 12 สิงหาคม 2539 ในชุดผู้ให้ชีวิตณพุทธสถานปฐมอโศก ขอเชิญท่านติดตามฟังได้ณ บัดนี้
โดยเฉพาะ ความหมายสำหรับวันนี้เนี่ย งานวันแม่ คำว่าแม่เป็นคำแทนของผู้ให้ เป็นผู้ให้ โดยเฉพาะให้ชีวิต ความหมายในคำว่าแม่เนี่ยเรารู้ดีไม่ว่าจะเป็นไปเรียกในสัตว์เราก็ยังเรียกว่าแม่ สัตว์เป็นแม่ของลูกก็ได้ คนเป็นแม่ของลูกก็ได้ สัตว์ก็ให้ชีวิต ให้ก่อกำเนิดลูก เป็นแม่ คน ก็ให้ชีวิตนะให้ก่อกำเนิดลูก เพราะฉะนั้นโดยความหมาย คำว่าแม่นะ อย่างน้อยที่สุดก็เป็นที่รู้ทั่วไป ว่าคือผู้ให้กำเนิด ลูก หรือผู้ให้ แม่คือผู้ให้ นอกจากให้กำเนิดแล้ว ก็เลี้ยงดู เลี้ยงดูให้มีชีวิตรอดให้มีชีวิตต่อไป เจตนาให้ดี ให้ลูกเป็นสุข ให้ลูกเจริญ เจริญสูงสุด ถ้าเผื่อว่าพ่อแม่ทุกคนรู้ ก็น่าจะเจริญสูงสุดถึงนิพพาน ถึงความเป็นอรหันต์ นั่นเป็นตัวเจริญสูงสุดที่เราในฐานะ พุทธศาสนิกชนควรจะเป็น เพราะว่านิพพานเป็นจุดสูงสุดของคำว่าชีวิตเพราะผู้ใดมีชีวิต ที่ถึงที่สุดได้ก็ถึงนิพพานก็เป็นดีที่สุด คำว่านิพพานในความหมายนิพพานเป็นๆไม่ได้หมายความว่า ไม่มีอะไร ความหมายคำว่านิพพานเป็นๆนั้น มีความหมายว่าประเสริฐสุด ประเสริฐสุด สุดเท่าที่แต่ละคนที่จะมีความเป็นไปได้ นิพพาน ถ้านิพพานเป็นคือสัอุปาทิเสสนิพพานสัอุปาทิเสสนิพพานนี่แปลว่านิพพานเป็น นิพพานที่ยัง ผู้ที่บรรลุนิพพานแล้วยังไม่ตาย เรียกว่าสัพอุปติเสสนิพพาน ส่วน นิพพานตาย ท่านเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน หรือปรินิพพาน ในมีหรือก็เพราะว่ามีสองใน ท่านใน อนุปาทิเสสนิพพานเฉยๆก็หมายความว่าตายแต่ร่างกายแต่ยังต่อภพต่อภูมิได้ ส่วนใครจะตายอย่างอนุปาทิเสสนิพพานแล้วก็ตัดภพตัดภูมิด้วย ตั้งจิต ไม่ต่อภพภูมิสำหรับพระอรหันต์ที่ได้สัพอุปาทิเสสนิพพานแล้ว ก็จบเป็นปรินิพพาน ถ้าอนุปาทิเสสนิพพานแล้วก็ตั้งจิตตัดภพไม่ต่อภพต่อชาติอีก ก็เป็นปรินิพพานคือ ตายจากร่างกายนี้ไปก็ศูนย์จบนะ อันนี้ขยายความแถมให้ในเรื่องของความสุดยอดของศาสนาพระพุทธเจ้า เมื่อกี้อาตมาบอกแล้วว่าคำว่าแม่เนี่ยคือผู้ให้ชีวิต ให้ความเติบโตเลี้ยงดูให้เติบโตแล้วก็ให้ความรู้ความสามารถให้ความเจริญ เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำหน้าที่ ให้ความเติบโตให้ความรู้ความเจริญ ก็เป็นแม่ด้วย อาตมานี่รับหน้าที่เป็นแม่ ด้วย ถ้าเราเข้าใจความหมายถึงคำว่าแม่ เป็นผู้ช่วยเลี้ยงดู ให้ความเติบโตแล้วก็ ให้ความเจริญ ถ้าจะเจริญไปถึงที่สุดดังกล่าวแล้วก็นั่นคือจุดสูงสุด สรุปแล้ว คนเรา ก็ต้องมีแม่ คนเราก็ต้องเป็นลูก ไม่มีใครไม่เป็นลูกมาก่อน ส่วนคำว่าแม่นั้น อาจจะ มีบางคนไม่เป็นแม่ บางคนได้เป็นแม่แค่ มีลูกออกมา แต่ไม่เลี้ยงดู ไม่ให้ความเจริญ เป็นแม่แต่แค่ ให้ความเกิดมาเท่านั้น ก็เหมือนสัตว์เดรัจฉานบางจำพวก เช่นเต่า ให้เกิดเป็นไข่เท่านั้นไข่มันก็เพาะออกมาเองฟักออกมาเองแล้วก็เป็นลูกแล้วมันก็เลี้ยงตัวมันเองแม่ไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าลูกคือตัวไหน ไม่เคยเลี้ยงลูกไม่เคยรักลูก เต่าไม่เคยรักลูกอย่างนี้เป็นต้นหรือสัตว์บางชนิด ไข่แล้วก็ทิ้งแล้วก็ไปหายไป จักจั่นเป็นต้น แมลงวันเป็นต้น ไข่เสร็จแล้วก็ทิ้งให้เป็นหนอนไปตามเรื่องของมันเอง หรือแม้แต่ยุงก็ตามอะไรงี้เป็นต้นไข่เสร็จแล้วก็ทิ้ง หรือบางสัตว์บางตัวออกลูกมาเป็นตัวก็ตามแล้วก็ทิ้งไปเลยไม่เลี้ยง <coughs> ก็ไม่ได้ทำหน้าที่ ในส่วนที่สำคัญ ส่วนความเป็นแม่ชนิดที่ให้คลอดออกมาเท่านั้น มันไม่มากไม่ใหญ่อะไรบอกแล้วว่าสัตว์เดรัจฉานก็ทำเป็น สัตว์เดรัจฉานจำพวกที่ไม่ต้องใหญ่ต้องโตอะไรเลยอย่างแมลงวันอย่างยุง อย่างเต่า มันก็ให้ได้ทำได้ เพราะงั้นการเป็นแม่แต่แค่ ให้กำเนิดมาเฉยๆจึงไม่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ สิ่งที่ยิ่งใหญ่นั่นคือให้ความเจริญ หรือเลี้ยงดูให้เติบโตและให้ความเจริญเป็นคนที่มีคุณค่าประโยชน์ในโลกในมนุษย์ นั่นมีคุณค่ามาก เพราะการเกิดมาเป็นชีวิตรอด ก็ยัง ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเท่าไหร่ เกิดมาเป็นชีวิตรอดแล้วชีวิต เป็นชีวิตที่เจริญเป็นชีวิตที่เติบโตมาด้วยความดี มีภูมิปัญญามีสมรรถนะมีความสามารถในการกระทำตนให้ดี ให้มีคุณค่าประโยชน์ให้ไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นพยายามฟังที่อาตมาอธิบายเนี่ยถ้าเป็นผู้ที่ ทำหน้าที่ เลี้ยงดู ให้ความรู้ความสามารถให้ความเจริญ แก่คน อย่าเพิ่งไปบอกว่าให้เป็นความเจริญแก่สัตว์เลยเพราะว่าสัตว์มัน คุณประโยชน์มันไม่เท่าคนหรอก เพราะงั้นเราสามารถที่จะ สร้างหรือว่าทำหน้าที่ช่วยเหลือ สร้างคน ทำให้คนเจริญด้วยความดีงาม เจริญเป็นคนที่มีคุณค่าประโยชน์เสียสละสร้างสรรค์ ได้ในโลกในสังคมจนกระทั่งถึงความสามารถในระดับอรหันต์ได้ นั่นน่ะเป็นหน้าที่ที่วิเศษสุด เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านถึงได้ตรัสว่า พระโพธิสัตว์เนี่ย มีลูก จำนวนพันเป็นอเนกท่านไม่ได้ตรัส ด้วยคำเล่นเล่นท่านตรัสคำจริง พระโพธิสัตว์เนี่ยจะมีหน้าที่ให้ความเจริญ มีหน้าที่สร้างคน ช่วยรื้อขนสัตว์ทำคนให้เป็นผู้ที่มีคุณค่าประโยชน์ พัฒนาขึ้นมามีชีวิตเจริญขึ้นมาได้ก็เป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นพ่อเป็นแม่ ผู้ที่ได้รับ การ อบรม สร้างขึ้นมาให้เป็นคนเจริญเป็นคนที่ดีนั้น เป็นลูก เป็นลูกจริงๆอาตมาไม่ได้หมายความว่าอาตมาเป็นพระโพธิสัตว์แล้วก็เลยมาคิดตู่เอาว่า อาตมามีลูก เพราะอาตมาไม่มีลูกในสายเลือดคือชาตินี้ไม่มีลูกในสายเลือดไม่ได้ไปมีเมียแล้วก็มีลูกอะไรออกมา แต่อาตมาก็แน่ใจอาตมาก็ยืนยันขอยืนยันว่าอาตมามีลูก อาตมาก็รักลูก เหมือนกับพ่อแม่รักลูก ต้องการให้ลูกดี เหมือนอย่างพ่อแม่ทั้งหลาย ต้องการให้ลูกดีและไม่ใช่ต้องการอยู่อย่างเปล่าๆแบมือต้องการ แต่ไม่ช่วยเหลือไม่อบรมไม่เคี่ยวเข็นไม่เอาภาระ ไม่ใช่อาตมาว่าอาตมาเอาภาระเคี่ยวเข็น ดุมั่งชมมั่ง ตามศิลปวิทยาที่เราคิดว่าจะสร้างคน หรือทำคนให้เจริญ อุดหนุนจุนเจือได้เรี่ยวได้แรงด้วยความสามารถพยายามกระทำ เพราะคนเรามีชีวิต ไม่ว่าใครทั้งนั้น ถ้ามีชีวิตอยู่เพื่อ ความไม่เจริญ มันก็ไม่น่าจะเป็นความเป็นคน นะ ซึ่ง ภาษาพระก็มีเรียกว่าอมนุษย์เรียกว่าพวกมาร พวกสัตว์ คือคนชั้นต่ำนี่เรียกว่าสัตว์ พวกมารพวกยักษ์พวกมารพวกอมนุษย์พวกที่เลวร้าย เรียกว่าอมนุษย์ ไม่ใช่คนนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่มีชีวิตหรือชื่อว่ามนุษย์เรียกว่าผู้มีจิตสูง อย่าให้เขาเรียกว่าอมนุษย์ อย่าให้ตัวเราเอง ไม่มีใครเรียกแต่เราก็กลายเป็นผู้ที่มีสภาพอมนุษย์ คือเป็นมนุษย์ที่มีชีวิต เลวลงเลวลงดำเนินไปแต่ละวันแต่ละวัน มันไม่เจริญ เสียชาติเกิด เพราะงั้นจุดนี้แหละเป็นจุดสำคัญ อาตมาขึ้นต้นได้คำว่าวันนี้วันแม่แม่มีความหมายว่าคือผู้ให้กำเนิด ผู้ให้ชีวิต และผู้ให้ความเจริญนั่นก็ขยายความต่อแต่จริงๆก็คือผู้ให้ชีวิตแก่ สิ่งที่จะสืบทอดสืบต่อไปในโลก สืบเผ่าพันธุ์ แม่เป็นผู้ให้ จริงๆ เพราะงั้นความสำคัญที่สำคัญในสาระวันแม่ จึงไม่ได้สำคัญอยู่ตรงที่ว่าให้ความกำเนิดแบบ คลอดออกมาเท่านั้น พอบอกแล้วอธิบายไปแล้วว่าความสำคัญเท่านั้นนะสัตว์เดรัจฉานก็ทำเป็น มันไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงอะไรเราก็ทิ้งไปได้ซึ่งเราก็พอรู้พอพูดว่าแม่ไม่เลี้ยงลูกไม่ทำความเจริญให้แก่ลูก ทิ้งมันก็คือแม่ที่ยังไม่มีคุณค่าอะไร ถ้าเผื่อว่าได้ทำความเจริญนี่ไม่ว่าแม่คนไหนจะเป็นยาย ดังที่ผู้ที่แม่ตายไปแล้วก็มียายช่วยเลี้ยงยายก็คือทำหน้าที่แม่ หรือแม่ตายไปแล้วเหลือพ่อพ่อก็ทำหน้าที่แม่ หรือพ่อเองก็มีคุณธรรมเหมือนกันนั่นแหละ มีหน้าที่เหมือนกันกับแม่นั่นแหละในนัยยะที่คล้ายกัน เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ หรือแม้แต่เป็นคนอื่น อย่างเช่นอาตมาเป็นต้น เป็นคนอื่น อาตมาก็ยืนยันว่าอาตมาเป็นพ่อเป็นแม่พวกเรา เด็กๆลูกๆหลานๆของแต่ละคนส่งมาที่นี่อาตมาก็ นับเป็นลูก นะ นับเป็นลูก นะทุกคนก็เรียกพ่อจะเรียกตามด้วยปากโดยภาษาตามคนอื่นเขาเฉยๆก็ตาม แต่อาตมายืนยันว่าอาตมาไม่ได้เป็นพ่อหรือเป็นแม่เฉยๆตามที่ภาษาเรียกเท่านั้น อาตมาว่าอาตมารู้จักหน้าที่ รู้จักความเป็น ที่เป็นนัยยะสำคัญของคำว่าแม่ว่าพ่อ แล้วเราก็ทำจริง ทำให้เกิดจริงๆเป็นจริงๆได้ขึ้นมาให้ได้ นี่คือเนื้อหาสำคัญของความเป็นเช่นนั้น เพราะเราจะมาพยายามระลึกมารื้อฟื้นถึงความยากลำบาก ลูกๆก็ควรจะเห็นความยากลำบากของแม่ของพ่อแม่ พ่อแม่ก็จะต้องพยายามเข้าใจลูกๆหลานๆว่าเขาเองเขาก็จะเป็นผู้เจริญไปเพื่อที่จะทำหน้าที่พ่อแม่ต่อ สืบทอดกันไปอีกนิรันดร แม้ว่าเด็กๆที่มาเรียนที่นี่แล้วบางคนถึงขั้นเปรยว่าโอ้อยากจะบวชต่อไปพ่อแม่ก็ปลาบปลื้มนั่นถูกแล้ว ถ้าเด็กบวชซะได้ ไม่ต้องไปมีลูกแบบโลกๆแต่มาบวชแต่มาทำหน้าที่แม่ทำหน้าที่พ่อได้อีกดังที่อาตมา พากระทำพระพุทธเจ้าพากระทำพระพุทธเจ้าก็มีลูกเต็มบ้านเต็มเมืองเดี๋ยวนี้ก็ยังถือว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้ากันอยู่ เพราะมาบวชได้ยิ่งดีไม่ต้องไปมีแค่นั้นหรอกลูกแค่นั้นแค่นั้นนะมันเรื่องเล็ก นะไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไร เรื่องแค่นั้นไม่ต้องอาศัยความรู้อาศัยสัญชาตญาณก็เป็นได้แล้ว ไม่ต้องร่ำต้องเรียนอะไร คนมันสมองไม่ค่อยจะเจริญอะไรนักหนามันก็ทำได้ทำเป็นอย่างนั้นนะไม่ใช่เรื่องยิ่งเรื่องใหญ่อะไรหรอก แต่เรื่องทำให้ลูกเจริญให้ลูกมีคุณค่ามีคุณภาพสูงๆนี่วิเศษเนี่ยอันนี้เป็นหน้าที่หลักเป็นหน้าที่สำคัญขอให้พ่อแม่ทุกคนได้พยายามพึงรู้รึกรู้ หรือแม้แต่ครูบาอาจารย์ในที่นี้ ญาติธรรมในที่นี้ใน ชุมชนนี้ ก็ดี ทุกคน จะต้องรู้ว่าเราจะต้องเป็นแม่เราจะต้องเป็นพ่อแม่เราจะต้องให้ความเจริญแก่รุ่นต่อๆไป รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นผู้ที่จะสืบทอดต่อไป ผู้ใดได้ทำผู้นั้นก็คือผู้มีคุณค่า มีเนื้อหาสาระที่ดีวิเศษ ทำได้สูงส่งทำได้วิจิตร ทำได้ยิ่งยอดเท่าไหร่เท่าไหร่ก็สิ่งนั้นเป็นสิ่งวิเศษที่ดีที่สุดนะ ก็ขอให้พ่อแม่ทุกคนได้วางใจหรือว่าได้สบายใจ หลายคนก็คงจะสบายใจมาบ้างแล้วก็ขอรับรองลงไปอีกชั้นหนึ่งว่าที่นี่มีความตั้งใจจริง อาตมาคิดว่าไม่ใช่แต่เฉพาะอาตมา อาตมาเชื่อว่าครูบาอาจารย์ที่รับหน้าที่ช่วยเหลืออยู่ในที่นี้หรือแม้แต่ พี่ป้าน้าอาย่ายายปู่ตาอะไรในที่นี้ ผลอายุมากแล้วหรืออายุน้อยก็ตาม ในที่นี้ อาตมาก็เชื่อว่าทุกคนมี ความสำนึก และทุกคนก็มีจิตมุ่งหมายที่จะ ปรารถนาดี ให้ลูกหลานของท่านทั้งหลายที่มาอยู่ในที่นี้เนี่ย ได้เจริญได้ดีขึ้น เท่าที่เราจะสามารถช่วยกันได้ ความขาดตกบกพร่องในสิ่งที่ไม่เข้าใจหรือสิ่งที่ทำไม่สอดคล้องไม่ดีงามนัก ก็คงจะมีบ้าง อาตมาก็ขออภัยนะต่อทุกๆคนขออภัยแทนด้วย นะต่อทุกๆคนที่มันเกิดความบกพร่องเหล่านั้นซึ่งเป็นไปได้นะอันนี้ก็ต้องมีอยู่จริง แต่เจตนาสมบูรณ์เจตนาเต็มๆเจตนาแท้ๆสดๆนั้นอาตมาเชื่อว่าเป็นเจตนาของผู้ที่ ตั้งใจปรารถนาดีต่อกัน เพื่อให้กันและกันเจริญเจริญขึ้นนะ สังคมทุกวันนี้นี่เป็นสังคมที่เข้าใจ สัจธรรมไม่ได้ เข้าใจสาระสัจจะที่ดีที่งามไม่ค่อยได้ไม่ใช่อาตมาไปว่าเขาแต่อาตมาว่า พูดขึ้นนี้คุณคงจะเห็นด้วยบ้าง นะ หรือเห็นด้วยทั้งหมดก็แล้วแต่แต่ละบุคคล คือเขาเข้าใจไม่ถูกในสาระชีวิต ไปหลงไหลในโลกียะ นั่นคือการเข้าใจไม่ถูกว่าโลกียะนั้นเป็นสิ่งที่น่าได้น่ามีน่าเป็น แย่งชิงลาภยศสรรเสริญแย่งชิงโลกียสุขแม้แต่เป็นกามารมณ์เป็นเรื่องอัตตามานะ เขาก็แย่งชิงกัน สร้างอำนาจผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่เพื่อที่เราจะได้เปรียบ สังคมเขาเป็นอย่างนั้นทั่วไปสังคมของปุถุชนเป็นอย่างนั้นเสื้ออาตมาเห็นว่ามันเลวร้ายและมันรุนแรงขึ้นทุกวันทุกวัน จนกระทั่งข่าวคราวออกมาแล้ว มันหดหู่ใจ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่มันไปห้ามไม่ได้หรอกความจริงที่ไม่เข้าใจไม่ถูกและความจริงที่ไม่รู้จักทิศทางที่แท้ก็มีแต่จะหนักหน้า มีแต่จะเลวร้ายลงไปยิ่งกว่านี้ ส่วนผู้ใดที่เข้าใจแล้วทิศทางที่ดีมีหมู่มีกลุ่มมีคณะที่จะนำพากันไปสู่ทางรอดที่เจริญที่ดีได้ ก็พยายามรีบเร่งเข้าเพราะในอนาคตต่อไปนั้นจะเป็นกลียุคจะเป็นเรื่องที่เลวร้ายจะเป็นเรื่องที่ รอดพ้นจากภัยพิบัติยาก มันจะมีภัยพิบัติอันทุกข์ทรมานอันโหดร้ายอันเจ็บปวดเกิดขึ้น มากมายขึ้น นะ อาตมาขอยกตัวอย่างนิดนึงอย่าหาว่าอาตมาเป็นคนที่ อะไรอ่ะ เป็นคนขวางโลก เป็นคนทวนกระแสที่เป็นคนที่ดู อะไรก็ไปถ้าได้ขวางไปต้านเขาหมด การนิยมความรุนแรงนั้นเป็นความเลว ชี้นำ ให้ยินดีปรีดาในคนที่ยิ่งใหญ่เก่งกาจในการทำความรุนแรงการชกกันไม่ใช่ความเบาการชกกันเป็นเรื่องรุนแรง ชกเขาชนะชกเขาให้เลือดตกยางออก ชกเขาให้เขาต้องล้มคว่ำไป การชกก็ชิงชนะกันแบบนั้นทั้งนั้นนะคือทำร้ายกันมันเป็นเรื่องของวิสัยสัตว์ สัตว์เดรัจฉานทำมาแต่ไหนแต่ไหน เพราะฉะนั้นเมื่อมาเป็นมนุษย์แล้วเขาจึงไม่ทำร้ายกันทางร่างกาย ไม่ใช้เรี่ยวใช้แรง เอาชนะคะคานกันทุบกันตีกันนั่นนะคนฉลาดเขารู้แล้วเขาไม่ทำ เพราะฉะนั้นคนโง่เท่านั้นที่ยังเป็นหลงงมงายอยู่การยินดีในความชนะที่ทิ่มกันชกกันเตะกัน ความรุนแรงเข้าไป แลกกันแล้วก็ได้ชนะมายังนิยมชมชื่นอยู่ในสิ่งรุนแรงแบบเดรัจฉานแบบนั้น เป็นคนโง่เท่านั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้กระแสที่มันยินดีปรีดาตื่นเต้นได้ชัยชนะเพราะชัยชนะไอ้แค่ไปชกเขามาเนี่ย มันไม่น่ายิ่งใหญ่ คนที่ชนะในการทำความดีแข่งกันจริงๆไอ้แค่ชกกันชนะนะมันไม่ใช่ความดีเด่อะไรนักหนาหรอกขอยืนยัน มันเรื่องอะไรยิ่งใหญ่กว่าชกละไอ้เนี่ย ชกกันมันไม่ได้มีความดีอะไรมากมาย คนที่ทำความดีที่ดีกว่ากันนะให้รางวัลชูเชิดชมเชยกันยิ่งเป็นความดีที่สร้างสรรค์เสียสละในสิ่งที่ดี โดยเฉพาะยิ่งสร้างคนได้ดีเนี่ยมันน่าชมเชยยกย่องอันนี้ต่างหากวิเศษกว่า จะเห่อคนควรเห่ออันนี้แต่คนยังเข้าใจทิศทางไม่ถูก ทั่วโลกได้หรือมั้งอาตมาว่าไม่ใช่จะเฉพาะประเทศไทย ซึ่งเป็นเรื่องหลงทิศมันซ้อนเชิงนะ มันดูเหมือนว่าโอ้โหชื่อเสียงประเทศชาติดังไปไอ้ดังไปแค่มีฝีมือแค่ชกเขาเก่งเท่านั้นมันจะไปยิ่งใหญ่อะไร ถ้าคนประเทศนี้นี่สร้างคนให้คนเป็นคนดีเป็นคนที่เสียสละสร้างสรรค์เป็นคนที่มีเมตตาเกื้อกูลแทนที่จะไปทิ่มเขาหัวทิ่มลงไปแล้วก็เก่งอุ้มชูเขาขึ้นมาเมตตาเกื้อกูลเก่งเก่งชนะคนทั้งโลก อย่างนี้สิน่าชมเชยชูเชิดมันคานแยงกันอยู่เห็นไหม นี่ไปชมเชยคนที่ทิ่มเขาลงหัวคว่ำลงไปได้เองเก่งเองเก่งชมเชยกัน ชมเชยคนที่อุ้มขึ้นมาต่างหากแล้ว คนไม่ใช่ไปทิ่ม หัวทิ่มลงไปแล้วนะเองเก่งชมเชยคนทิ่มเขาลงไปได้ ต้องชมเชยคน ช่วยคนที่เจ็บปวดช่วยคนที่ล้มช่วยคนที่ถูกทิ่มลงไปต่างหากมันจึงจะดีกว่า นี่แค่นี้เขาก็ไม่เฉลียวใจกัน สังคมมันหลงผิดสังคมมันยังไม่เข้าใจสัจธรรมไม่เข้าใจสัจจะสาระเพราะงั้นพวกเราก็ได้ศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าให้รู้สาระเป็นสาระ ส่วนที่เป็นอสาระก็ต้องเข้าใจว่านั่นคืออสาระหรือสิ่งที่ไม่ใช่สาระอย่าไปยินดีในสิ่งที่ไม่ใช่สาระกันนัก นะ เราก็ขอสรุปนะ ว่าเกิดมาเป็นชีวิต เราจะต้องรู้จักชีวิต และต้องพยายามช่วยกัน ทุกคนเป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่กันและกันให้ดี นำพากันเจริญนำพากันพัฒนาขึ้นไปให้ไปสู่ที่สูงที่เจริญมีคุณค่าประโยชน์เสียสละให้ได้กันจริงๆดังที่อาตมาได้เน้นเนื้อหามาแล้ว ว่าเมื่อเราทำจัดงานวันแม่ก็ต้องรู้สาระที่แท้จริงของความเป็นแม่ที่ดีงาม ที่จะทำได้ทุกคน ไม่ละเว้นบอกแล้วอาตมาก็เป็นแม่ได้ทั้งๆที่เป็นผู้ชายทนโทษนี่แหละอาตมาก็ขอยืนยันว่าเป็นแม่ได้ มีนัยยะละเอียดแม่กับพ่อต่างกันอย่างไรอาตมาไม่อธิบายวันนี้นะมีนัยยะละเอียดอีก นะลีลาความหมายที่มันหมายถึงแม่คืออะไรแต่เนื้อหาหลักอาตมาบอกไปแล้วเป็นแม่ก็ดีเป็นพ่อก็ดีมีเนื้อหาหลักอันเดียวกัน นะที่จะทำให้ลูกเจริญพ่อแม่ก็ทำให้ลูกเจริญเนื้อหาหลักอันเดียวกันแต่นัยยะละเอียดอีกอาตมาไม่มีเวลาจะอธิบายวันนี้เพราะมันยากนะก็เข้าใจขนาดนี้ไปก็แล้วกันนะ ก็ขอให้ทุกคนทั้งพ่อแม่ที่มาในงานนี้หรือไม่ใช่พ่อแม่ที่มาในงาน เป็นผู้อื่นผู้ใดก็ตามที่มาในงานนี้ รวมทั้งเหล่าลูกๆบรรดาลูกๆทั้งหลาย จงได้เข้าใจและได้ภาคเพียรพยายามทำตนให้เกิดสาระสัจจะ ที่แท้จริงอันนี้ให้เจริญเจริญขึ้นได้ จนกระทั่งเกิดความรักของพ่อแม่เกิดความรักที่ยิ่งใหญ่ เป็นความรักที่เหมือนพระพรหมที่เป็นพ่อเป็นพระบิดาหรือพระปิตมหะ พระพรหมเนี่ยพระปิตมหะเป็นพระบิดาที่ยิ่งใหญ่ ที่มีลูกทั้งโลกโลกทั้งโลกนี่คนทุกคน พระพรหมหรือพระปิตมหะเนี่ย ยืนยันว่าทุกคนเป็นลูกของท่านหมด นั่นเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ ขอให้คนทุกคนทำความรักอันยิ่งใหญ่ในฐานะหน้าที่ของพ่อแม่นี้ให้ได้ทุกคนแม้แต่ลูกๆก็จะทำหน้าที่เป็นพ่อแม่สืบทอดต่อไปจนกว่าชีวิตเราจะหาไม่นี้ให้เป็นผู้ที่มีพ่อแม่ที่ให้เป็นผู้ที่มีความสามารถในความเป็นพ่อแม่อย่างมีประสิทธิภาพกันถ้วนๆทุกคนและมีความสุขเจริญเจริญกันทั่วทุกคนด้วยเถิด